พอแล้ว
ขนาดชุดที่กูคิดว่าออกมาทุเรศทุเรศ มันยังออกมาดีได้ กูน่ะงง เอ๊ะไอ้หนุ่มนี่เป็นใครเนี่ยเฮ้ย
ร้องได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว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 
ไม่มีบอกกันเลยว่าจะต้องมาเล่นลิเกด้วย
อ้าวถ้าบอกแล้วมึงจะเล่นเหรอ
สาบานเลยมีรอบสามจะมาดูอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยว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 
ได้หรือเปล่านะ ไม่ค่อยถนัดซะด้วย
เออ
เอา
มึงมึงไม่ถนัดจริงๆใช่ไหม
ใช่ อยู่บ้านนี่ฟังไทยทศทุกวันเลย
เอาซะเมืองเลยนะจ๊ะกูมองไปเลย
ขออีกที ท่านเข้าเนื้อได้หรือยัง
โอเคครับ คิดสดเลย ผมเป็นทหารชื่อนนท์ มาจากฝั่งทนท่าพระ ผมเป็นทหารนะจ๊ะ มาจากท่าพระฝั่งทน ผมเดินตรวจเมืองเวียนวน แถวแถวฝั่งทนท่าพระ ผมเป็นทหารนะจ๊ะ
มาจากไหนล่ะท่าน
มาจากท่าพระฝั่งทน ผมมีนามว่านนท์ มาจากฝั่งทนท่าพระ
อ่า
มึงจะไม่ไปที่อื่นเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวมึงขึ้นปอสี่สิบเอ็ดกลับบ้านได้เลยนะ
ลงมาก่อนท่านลงมาก่อนลงมาก่อน
เออเออเออกลับเลยนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหไม่น่าเชื่อนะไอ้หนุ่มนี่มันมาจากไหนนะ ไม่น่า
ฟัง ฟังจนท่าพระมึงฟังสี่รอบมึงยังจำไม่ได้ก็ คือถ้าเป็นนักเรียนนะมึงคือโควต้าบ้านใกล้เลยนะ
อันนี้คือ นี่คือหาข้อมูลฝึกลิเกมาสี่เดือนเลยนะ
เหรอ ถึงว่า
เดือนได้เดือนละท่อนนี่แหละ
เดี๋ยวก่อนนะได้เดือนละท่อนแล้วทุกท่อนมึงลงด้วยฝั่งทนท่าพระเนี่ยนะ
ใช่สระโอนลงยากมาก
โอ้โอน
เออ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 ไอ้หนุ่มเองนะเป็นใครเดินทางมาเจอกับข้าตรงนี้
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมแนะนำตัวไปแล้วพี่ไม่ได้ฟัง
คือ มึงใจเย็น
แนะนำพี่ไปสี่รอบเลยนะ
เอางี้ เอางี้เอางี้มึง
ใช่
นะ
มึงอาจจะบทมึงอาจจะไม่คล่องแต่เมื่อกี้ มันบอกหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นทหารนะจ๊ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ชายก็ทำทำอาชีพอะไรอะ
อ้าว เขาเป็นทหารไง
ก็บอกแล้วเป็นทหาร
มันร้องไปสามรอบแล้ว
เราสามารถจัดคอนเสิร์ตโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรในคอนเสิร์ตได้เลย พูดไปแล้วครบเลย
โอ้ปี ปีนี้มึงไปเยอะนะ
เย็บหัวเมีย
ที่อยู่อาชีพชื่อนี่ครบเลย
อ่า
อ่ะแล้วถ้ามันเป็นทหารแล้วเราเป็นอะไรอ่ะ
เราก็เป็น
พี่ก็เป็นทหาร
เราเป็นวิญญาณเร่ร่อนมาอยู่ที่นี่แล้วเราอยากเป็นทหารก็เลยให้น้องมาดูแลนี่ไง
อืม
เหี้ยชีวิตซับซ้อนเป็นวิญญาณแล้วอยากเป็นทหารนี่เหรอเนี่ย
ใครๆก็อยากเป็นทหาร
อ่ะมึงอยากเป็นไหมล่ะ
อ่ะ อยากเป็น
อ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะก็พอเป็นทหารใช่ไหมเมืองนี้ได้ยินข่าวมาว่าเมืองนี้เขาหาผู้นำอยู่
เฮ้ย
เมืองนี้เขาไม่มีผู้นำมาสักพักแล้ว
เอาละ
แล้วถ้าเราเป็นทหารเราไปอยู่กระทรวงไหนก็ได้
เออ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 เฮ้ยเออชิงชาชาชาโอเคเออไปละเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กรรมการ
เดี๋ยวเดี๋ยวลิเกเพิ่งเริ่มมึงอย่าเพิ่งออกแขกกัน
ไอ้โอ๊ต
อะไร
ไม่ใช่อะไรนะ
เออเออ
วงปีพาดหันมามองกูต้องตบตรงไหน
วงปีพาทบอกไม่อยากตบมุกแล้วครับอยากตบมึงมากกว่า
เราก็เป็นทหารเลยเนี่ย
เป็นทหารแม่สอนไว้ว่าถ้าอยากได้ตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งโตเป็นทหารขอสมัครเลยผมขออนุญาตสมัครผมอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เอ๊
ฮะ
คุณอยากลองฟังราม
ทำไมอ่ะ
นโยบาย
รามกับนโยบายผมไหม
อ่ะมันต้องมีนโยบาย
อ่ะ ไหนลองสิ
อ่ะอ่ะอ่ะขอฟังนโยบายสักหน่อย
ผมเลี้ยงเป็ดไว้ในเล้าพอถึงตอนเช้ามันออกไข่ตัวผมนั้นก็ชอบเลี้ยงไก่มันก็ออกไข่เหมือนกันผมไม่ใช่เป็ดและไม่ใช่ไก่แปลกใจทำไมมีไข่เหมือนกัน
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
อะไรชิชะเล่นมุกทะลึ่งบนเวทีคอนเสิร์ต
มีใคร
โหน้ำลาย
น้ำลาย
เหมือนมึงถุยใส่กูเลยเมื่อกี้
ตกใจมากนึกว่าพัดลมเป่าไอ้น้ำ
ปะโถเมื่อกี้น้ำลายนะจ๊ะ
อืม
เอาเราไปเช็ด
ดีนะไม่ใช่ช่วงโควิดไม่งั้นสนุกเลยช่วงนี้
เฮ้ย
เมืองนี้เกิดขาดเจ้าเมืองขึ้นมา
เออ
อืม
เอ๊ะแต่เรายังไม่มีใครมาสมัครเลยไม่มีแคนดิเดตมันจะเลือกตั้งกันได้อย่างไร
คือถ้าเลือกตั้งเนี่ยตามหลักแล้วนะมันต้องมีสองคนขึ้นไปถ้าคนนึงเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้ว
อืม
เออ
ต้องเลือกหลายๆคนคุณมีแคนดิเดตอีกไหม
อ่า จริงๆเนี่ยเนี่ยก็รอดูแคนดิเดตอยู่ว่าเขาจะมาตอนไหนเนี่ยไม่รู้ว่ามาเมื่อกี่โมงเนี่ย
ไม่เห็นมีใครมาเลือกตั้งเลย
ไหนแล้วแคนดิเดตของเราอีกคนอยู่ไหนอะมาแล้ว เอ้ยกลับมาก่อน
แม่ไอ้บุ๊กพวกนี้มึงใช้กันสามคนเลยนะ
ประเด็น
ใช้กันคุ้มมาก
ประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะเล่นลิเกกันอยู่ทำไมออกหนุมานมาแล้วล่ะ
นี่ช่วงนี้ช่วงนี้มึงอินเกมวูคองใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ใช่ครับ
ใช่ครับ กูบอกมึงแล้ว
ตลกตลก
ร้องเพลงอย่าเสียงสูง โอ้โหออกมาลิเกยังไม่เริ่มเลยใช่ครับ
อันนี้เขาบอกว่าซุ้มเสียงแหบแบบนี้ร้องลิเกดี
อ่ะลองให้แนะนำตัวหน่อยสิ
กระผมคือหนุ่มรูปงาม
กระทืบทำไม
มีนามว่าโจอ
โอ้ยากเลยเล่น
ี
อ้าวแล้ว
เล่นล็อกสระอีด้วย
เออไปลงสระอีเอาละมึง
เดินทางมาดู
เฮ้ย ดูอะไร
เมืองนี้
อ๋อ
อืม
ไอตอนที่มึงออกเมื่อกี้ มึงไปดูดอะไรมาเนี่ย
เอานะไอ้โจอี้มึงแก่เมื่อไหร่มึงจะรู้เลยว่าเกาแดกเป็นยังไง
เดินทางมาดูเมืองนี้
เออ
เห็นเขาบอกว่ามันใหญ่
อ๋อ
ได้ข่าวว่าขาดเจ้าเมือง
เออ
ขาดคนพูดรู้เรื่องเสียด้วย
ไม่ใช่มึงแน่ๆ
ส่วนตัวกระผมนี้ก็มี
โอ้ยสระอวยด้วย
ใจช่วย
อ๋อ
เลยอยากมา แนะนำให้
เออ
ใครชอบกระผมขอเอกเอกเอก
อะไรของมึง
ขอ ใครชอบกระผมขอเสียงหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจ
โอ้ โอเค
โอ้โห ผู้สมัครคนแรก
เออ ตอนนี้เลือกตั้งได้แล้วเพราะว่ามีสองคนแล้วไง
ก่อน ก่อน อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ กูอยากรู้เมื่อกี้สัมพันธ์กันยังไงนะ ขอกำลังใจหน่อย
เออ
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยที่มึง
ขอเสียงใครชอบผมขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย
ใครชอบผมขอเสียงหน่อย
ผมจะได้มีกำลังใจ
ครับ
นี่ประโยคบอกเล่าไม่ใช่ลิเก กูพูดตรงๆ
ไม่มันก็สัมผัสได้ไม่สัมผัสก็ได้
เออ อืม
อ๋อ
อ่ะมันมีมันมีบ้าง
นี่คุณจะมาสมัครแคนดิเดตเลือกตั้งเหรอเนี่ย
ถูกต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องแล้วมึงพูดเอาตรงนั้นพูดเอา
เออ
ใช่ครับ ผมจะมาสมัครเลือกตั้งครับ
อ่า
คุณมีความสามารถพิเศษอะไร
ภาษาอังกฤษเนี่ยคือผมทำได้เสมอครับ
อ่างั้นเดี๋ยวลองล็อกคลาสสิกเลยอย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
อ่า
อย่างของกินที่ชอบ
แมงกุจี
เอ้า จากอีสานทำไมกลับไปอ๋อ
เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นนักเรียนนอกอยู่เลย
เออ
มีนโยบายเป็นภาษาอังกฤษไหม
มีครับ
อ่าลองดูลองดูลอง ดู
Yes sir
โอเค
ผมจะดูแล everybody
ขยันร้องซะด้วย
อังกฤษคล่องใช่
แล้วมาสระอีอีกแล้ว
Around country รู้ไหม
อ่า
จะเจอนี่ขึ้นเหนือล่องใต้ ผม go everywhere ทั้งนั้น
อืม
ผมขอเป็น potato ลูกใหญ่
เออ
จะมองยังไงก็มัน
โอ้ยแม่ไอ้หนุ่มนี่
อังกฤษทุกคำ
เออ ดูมีสง่าราศีนะ
ไอ้หนุ่ม ครับอยากรู้ว่าไอ้ก็มันเนี่ย มันก็มันยังไง
ก็มันใช่ไหมครับ
ครับอยากรู้เลย เดี๋ยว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 
ตั้งแต่รอบซ้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มีไรช่วยเพื่อนนิดหน่อยพี่ก็ให้มัน smooth ไป
เพลงเนี้ย เพลงเนี้ยเพลงมึง ลิเกขยันร้องเปียโนขึ้นมามึงหันมาถามไอ้นนท์
ไม่เป็นไรช่วยช่วย
เอาเหรอ
เออให้มัน smooth
เอาขออีกทีหนึ่งก็มันยังไงนะ
ก็มันคิดถึงเธอ อยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา ฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้หนุ่มนี่เสียงเองนั่นดีเหลือเกิน ลองไปประกวดเดอะไวท์ดูนะ และตอนไปประกวดมันจะมีโค้ชหันมาคนเดียว หันมาแค่คนเดียวนะ มึงต้องจดจำแล้วก็ โอ้รักษาบุญคุณของเขาไว้ดี ในวันข้างหน้า มึงเลี้ยงดูกันด้วยนะ
เหมือนเอาจริงๆนะเมื่อกี้เหมือนไม่ใช่บทลิเกเหมือนความในใจมึงอะ
เหมือนฝากฝังและสั่งเสีย
กูพูดดี ใช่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 เออเออแต่ว่าพูดถึงแล้วเรามีกันแค่นี้แล้วสมัครสองคนจะไปสนุกอะไรอ่ะมันมันจะมีคนสมัครอื่นอีกไหมอ่ะ
สองคนน่ะก็ได้
เฮ้ย
แต่ว่าถ้ามี
เฮ้ย
เสียงอะไรเอ้ย
อะไร
what's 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 sound
ฮะ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษแล้ว
มีคนสมัครคนอื่นอีกไหมนะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
แนะนำตัวก่อนเลยท่าน
พ่อแต่มาถึงแล้วหัวเมืองคือว่า
โอ้ลำเลียงต่อก่อน
ลิเกอีสานซะด้วย
พี่พี่นนท์แปล
เอาแล้วที่ที่เราร้องลิเกเมื่อกี้มันมาลงหมอลำได้ไงนะ
ได้อยู่เป็นเป็นลิเกทาง
มันเป็นศาสตร์ศาสตร์ของไทยเหมือนกัน
อ๋อเป็นศาสตร์ลองดู
เพราะแต่มาถึงแล้วหัวเมืองคือว่า สารขันน้องลา อ้ายนี่นะมาเป็นแม่นเจ้าเมือง
โอ้
ฟังกับฟังบ่รู้เรื่องย้อนว่าบ่อ่านบท
เออ
ก็เลยลองไปเรื่อยๆก็ได้เองแหละเขาว่าครับผม
เอางี้ เอางี้นะ
อันนี้ต้องแปลไหมนะ
มึงออกมาจากฝั่งเดียวกันน่ะมึงสองคนไปดูดตัวเดียวกันได้มามาได้ไหม ไอ้นี่ออกมากระโดด
อ่ะเดี๋ยว
ท่าเดียวกับมันเลย
ขอ ขอฟังอีกทีเขาเขามา
อ่ะขอที
โอเคครับพี่นนท์แปลนะพี่นนท์แปล
ทำอะไรเออ
เออเออบทอยู่นี่บทอยู่นี่
อ๋อ
อืม
สมุนน้ำตามทองเรืองข้าพเจ้าเองไม่น่าอยู่แล้วว่าอัครเดชยอดจำปา ได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าอยู่นี่ต้องการเจ้าเมือง ข้าก็เลยออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมเมนต์โมเมนต์เฮ้ยไม่ no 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 โมเมนต์
เพิ่งเคยเห็นนะผู้สมัครสักลิงลมมาสมัคร เออ
รบกวนนะครับคนในฮอลมีของอย่าร้องทักกันนะครับ
ดูดูอยู่ว้าขึ้นมายังไม่เอานะ
เห็นว่าเมืองนี้
เออ
ขาดเรื่องอารมณ์ขัน
อ๋อ
ข้าพเจ้าก็เลยมีพืชพันธุ์อยากจะให้พวกท่านได้สูดดม <laughs> โอ้
ว้าว
ย
อันนี้เป็นนโยบาย
อันนี้
นโยบายคือมีพืชพันธุ์
อ๋อ
เพราะว่าเมืองเรามันเครียดอยู่มันกำลังหาเจ้าเมืองไง
Yes. Wow.
ฉะนั้นเราไอ้มึงคุยกับกูได้
Come here, come here, please.
โอ้โห
นี่
โอ้อะไรนี่พูดภาษาอังกฤษซะด้วย
คือ เอาเอางี้นะสองคนนี้กูก็ปวดหัวอยู่แล้ว
Yes.
ไอ้เพิ่มตัวนี้ลำไม่หยุดซะด้วย เอางี้เดี๋ยวขอเทสก่อนได้ไหมขอลองก่อนได้ไหมว่าไอ้สมุนไพรนี่มันดียังไงมันหายเครียดจริงไหม
มันจะคลายความเครียดให้กับพวกท่านเอาอย่างนี้แล้วกันพวกท่านท่านใดเครียดเยอะมาก่อนท่านใดเครียดน้อยถอยไปข้างหลังข้าพเจ้า
เออ อ่า
ค่ะเอ่ยครับ
โอ้น้องผมน้องผมตอนนี้น้องผมเครียด
คิดน้อยคิดเราเรียงจากน้อยไปหามากได้ไหมท่านโอ้ย
บ้าบ้า Come here, come here. Come here, please.
ครับ
เอาเอาน้อยน้อยไปหามาก
โอเคเรา น้อยไปหามาก
อ่ะลองอ่ะลองเรียงอ่ะลองเรียง
ผมเครียดผมเครียด
โอ้ย เห็นนนทนนท์มาโอ้โหหล่อจริงๆดมก่อนเพื่อนเลยเลยครับลูกพี่
อืม แล้วสมุนไพรอยู่ไหน
สมุนไพรตรงนี้ถอดออกมาจากที่
โอ้
ธรรมชาติ
โอ้โห
ดมเลยครับผม
โอ้โหแล้วเหน็บมานานด้วยกูดูแล้ว
นี่คือผมบอกเลยนะว่าเขาคือของจริง
อ่า
ขนาดยังไม่ทันดมผมหายเครียดทันทีครับท่าน
อย่าเลยครับ
ไม่น่าเชื่อ
เอ้ย
แค่เห็นก็มีรอยยิ้ม
โธ่
คนเล็ก
พ่อหนุ่ม อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว ลองดมดมนัวนัวดูก่อน
บทข้าก็น้อยดมให้หน่อย
นี่เป็นคอนเสิร์ตที่ทั้งรักทั้งเกลียด รอบหน้าจะไม่เจียดเวลามา มันมันไม่เลอะมันไม่เลอะ
แต่รอบหน้าขอกลับมาได้ไหมรับรองไม่จังไรแน่นอน
รอบนี้ก็พูดอย่างนี้ แม่งเอ้ย
ลองลองดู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 
ได้ครับ
พอลำกันสามตัวกูเห็นเหมือนม้านนินมังกรอยู่สามตัวแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะ พืชท่านเออมันมีขนมันมีรากงอกโอเค
ท่านลองดมดู อันนั้นเขาเรียกว่า กลายพันธุ์
อ๋อ
อุ้ย
มีถ้อยคำในใจของข้ามากมายอยากพูดแต่ทีมงานบอกว่าอย่าเลยกล้องขี้เกียจตัดออก
ตัดไม่ได้ค่ะเล่นสดอยู่
ประเด็นคือให้ผมดมได้ยังนะ
เอาลองดูลองดูลองดู
ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
มันออกเขียวๆนะ
ฮะ
เฮ้ยพี่มันออกเขียว
ก็ใบเขียวขนาดนั้นถ้ามึงดมเหลืองก็แปลกแล้ว
ๆเฮ้ย โจอี้
อ่ะลองดูลองดูลองดู
มิสเตอร์โจอี้ลองดู
มาบัดนี้
อะไรยังไม่ดมเลยมึงไปแล้วเหรอ
อุ้ยไอ้ของดีวะ
เดี๋ยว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 มึงเป็นฝรั่ง
ว่าจะเอ
ในบทมึงเป็นฝรั่ง
โอ้ no no good no good บทมาเท่านี้
ไม่ได้นะไม่ได้
แบบนี้ไม่ได้ละถือว่ามอมเมาประชาชน
อืม
อันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าแข่งไม่ได้ละ
คือคือถ้ามันจะอะไรอะไรกันแบบนี้นี่คือปกครองกันไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่มีเลยนะแคนดิเดตดีๆไม่มีมาเลยอ่ะ
แคนดิเดตเหลือสองคนแล้วทหาร
ทำยังไงวะเนี่ย
ยังไงดีอะท่าน
เออคือคือถ้าดูแล้ว สามคนเนี่ย
อ่า
ดูไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทางเอางี้ดีกว่าให้ประชาชนเขาเห็นนะ
อ่ะ
อันนี้ผมเสียสละผมเป็นให้
ไม่ อยู่ดีๆจะมาขอเป็นเจ้าเมืองได้ไงอะ
ใช่แล้วเราเป็นทหารด้วย
แล้ว นโยบงนโยบายก็ยังไม่รู้เลย
เออ
เป็นได้ เป็นได้สบายอยู่แล้วจะฟังนโยบายผมก่อน
เออเออนโยบายนโยบาย
ไหนลอง
มีหลายอย่างที่อยากให้ทุกคนมาก
คุณอยากทำอะไรบ้างครับ
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมาก เด็ดจริง เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าแป๊บนึงนะ ใครช่วยบอกไอ้ตัวนั้นทีมึงไม่ต้องลำตลอดเวลาก็ได้ ตากูชิดโฟกัสตลอดเวลาเลย
นี่
เนี่ย
แต่ว่า อันนี้ถือว่าเป็นพี่น้องกันนะ
ครับ
ให้พี่แนะนำอ่ะ เราเป็นทหารเลยอย่าไปเป็นเจ้าเมืองเลย
อืม
เป็นเราขี้โมโห
พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พูดอะไร พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง ผมก็ทำเต็มที่ นี่เห็นไม่เข้าท่าเข้าทางผมก็มาเป็นให้
มึงถามยาย
เฮ้ย
ถามยาย
เฮ้ย
No good
ไป
everyone
เฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาก่อน
ท่านเจ้าเมืองมาแล
เฮ้ย้โอ้นี่เจ้าเมืองตัวจริงนี่
ว เฮ้ยเจ้าเมืองมาอีกแล้วเหรอ
เจ้าเมืองตัวจริงเลย
มันมีเจ้าเมืองได้ยังไงวะก็หาเจ้าเมืองกันอยู่
เอา ไหนอะ
อันนี้เจ้าเมืองคนปัจจุบัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นผู้หญิงด้วย
โอ้โหลำอ้อยซะด้วย โอ้โห
โอ้
โหกว่าจะถึงกูว่าอีกชั่วโมงนึงอะ
เดินหน้าสามถอยหลังอีกสอง
ท่านเดินทางนานหน่อย
โอ้โหลำสวยด้วยวันนี้เอาลองดูลองดูลองดู
โอ้โห
โอ้
งามจริงๆเลย ท่านเจ้าเมืองของเรา
ช้าก่อนประชาชนสารคัน
เสียงหวานด้วย
เมืองนี้เป็นของฉันเชื่อไหม ฉันคือผู้นำคนใหม่ ที่ได้ตำแหน่งมงลง
อ๋อ
ปัญหาไหนไหน ฉันสามารถแจก mini heart ก็ได้ ไม่ต้องมารับนะ ฉันขอ
ทำไมครับท่าน
เพราะฉันมีพ่อมาส่ง
เออครับขึ้นแน่ๆเลยครับ
ทุกคนอาจจะงงใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร กูก็งง
เฮ้ย
น้องพูดน้องพูด น้องพูดไปเลยเหรอ
เอา ไปเลย
ไปน้ำแน่
ไปน้ำแน่ โชคดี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 
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เอ้ย
สวัสดีครับ